หากเหนื่อยนัก ก็จงนั่งลง ให้สบาย หรือนอนลงให้สบาย หากเหนื่อยนัก ก็จงหยุดพัก กาย หยุดพักกายา กายใจเสียบ้าง และดำรงสติให้มั่น มั่นไว้ที่กาย ที่ใจของเรานั้น ดำรงสติมั่น มั่นไว้ที่ ใบหน้าของเรา พร้อมลมกระทบปลายจมูก สติระลึกรู้ มั่นคง ไว้ที่ ใบหน้าเนื้อหนังกระดูกพร้อมลมกระทบปลายจมูกนั้น ทำใจให้นิ่งๆทำสติเฉพาะใบหน้าเนื้อหนังกระดูกนั้น ให้มีความต่อเนื่องกันไป ตลอดสาย อย่าได้เลอะเลือน อย่าได้เลือนหายไปที่ไหน เป็นไปเพื่อ วางเฉยปล่อยวาง สัญญาอารมณ์ในภายนอก ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆทั้งปวงออกจากดวงใจตลอดเวลาให้ได้ จงทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายเสมอ ตลอดกาลและเวลา จงเพียรพยายาม จงใส่ใจให้มั่นคง ไม่หวาดหวั่นพลั่นพรึงอันใดทั้งนั้น ปัจจุบันสติเฉพาะหน้า ใบหน้าเนื้อหนังกระดูก มีอยู่ตลอดกาลเวลา ปัจจุบันเฉพาะหน้า ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งต่างๆนานา และระลึกรู้ไว้ที่ใบหน้าเนื้อหนังกระดูกนั้น จะช่วยให้เราปล่อยวางความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆทั้งปวง ออกจากดวงใจของเราได้ จงเป็นผู้ดำรง ไว้ซึ่งความรู้สึก ตัวทั่วพร้อม อยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลานั้น จงเป็นผู้ใส่ใจ ให้แน่วแน่ให้มั่นคง ให้มีความชัดเจนเสมอ ซึ่งสติและสัมปชัญญะนั้น สิ่งใดๆมันจะเลือนหาย ไปจากชีวิตจิตใจของเราบ้างก็ช่างมันเถอะ อะไรมันจะไม่อยู่กับเราบ้างก็ช่างมันเถอะ เพราะพวกเราทั้งหลายนั้น ก็ล้วนแล้วแต่ รู้จัก ความสูญเสียมาเป็นอย่างดีแล้ว เราเคยสูญเสียสิ่งต่างๆมามากต่อมากแล้ว บัดนี้ แม้ว่าเราจะสูญเสียอะไรไปบ้าง พวกเราทั้งหลาย จะต้องปล่อยตัวปล่อยใจ ให้ทุกข์ใจไปใหญ่ล่ะ ใหญ่จะต้องไป โง่เขลาเบาสติเบาปัญญาอย่างนั้นล่ะ ไม่ควรทำเช่นนั้นเลย ปัจจุบันสติเฉพาะหน้า เนื้อหนังกระดูกนั้น ปัจจุบันสติ เฉพาะหน้าซึ่งความคิดทั้งปวงที่อุบัติเกิดขึ้นในใจนั้น จงรู้เท่าทัน ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆทั้งปวงในใจเสมอ ปัจจุบันสติเฉพาะหน้า ซึ่งสัญญาอารมณ์ทั้งปวงในใจนั้น ระลึกรู้เท่าทันมันเสมอ ไม่ลุ่มหลงมัวเมา ไปกับสัญญาอารมณ์ไปกับความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆทั้งปวงในใจนั้น ปัจจุบันสติเฉพาะหน้า ซึ่งความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้น รู้เท่าทันรู้แจ้ง ซึ่งความสุขความทุกข์ในใจนั้นเสมอ และรู้ไว้ที่ ตรงใบหน้าเนื้อหนังกระดูกไม่ลดละ ความเพียรพยายาม เพื่อประคับประคองให้ สตินั้นตั้งมั่นสมาธิจิตใจนั้นตั้งมั่น เพื่อปัญญาญาณจะได้รู้แจ้งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ รูปขันธ์ตามความเป็นจริง ขณะที่พวกเราระลึกรู้เท่าทัน เวทนาขันธ์ความสุขความทุกข์ในใจนั้น สัญญาขันธ์ความคิดนึกปรุงแต่งดีและชั่ว ขณะที่เราระลึกรู้เท่าทันมันนั้น สติเราก็ไม่ละ ออกจากใบหน้าเนื้อหนังกระดูกนั้น สตินั้นยังคงระลึกรู้ไว้ ที่ใบหน้าเนื้อหนังกระดูกนั้นเสมอ เรียกว่าระลึกรู้กาย พร้อมลมกระทบปลายจมูก ในขณะนั่งบัลลังก์สมาธินี้เป็นต้น ถ้าขณะเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน เราจะรับรู้ไว้เต็มเปี่ยม ที่ใบหน้าเนื้อหนังกระดูกนั้น พร้อมลมกระทบปลายจมูกไม่พร้อมก็ได้ในวันทั้งวัน สัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกาย ก็มีอยู่ตลอดกาลเวลาเสมอ ขณะที่สติของเรา ระลึกรู้ไว้ที่ใบหน้าเนื้อหนังกระดูกนั้น ทำความรู้เท่าทันเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ ที่ท่ามกลางสมองนั้น เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ ก็ยังคงทำงานอยู่ที่ ท่ามกลางสมองนั่นเอง มันสุขมันทุกข์ก็ท่ามกลางสมอง มันมั่นหมายมันเป็นภาพต่างๆขึ้นมาก็ในท่ามกลางสมอง มันอุบัตินึกคิดปรุงแต่ง ฝ่ายดีฝ่ายชั่วขึ้นมา อุบัติคิดนึกเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา นั่นก็คือสังขารขันธ์อุบัติขึ้นในสมองทั้งหมด ฉะนั้นสติเฉพาะใบหน้าเนื้อหนังกระดูกนั้น นั่นเรียกว่าสติเฉพาะหน้า จงใส่ใจจงบำเพ็ญ เจริญให้มากก็ทำให้มากเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน เราก็เป็นผู้ที่ใส่ใจเสมออย่างนั้น สัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ความรู้สึกตัวทั่วร่างกาย ก็จงใส่ใจ จงบำเพ็ญ บำเพ็ญให้มากเจริญให้มาก นั่นคือของขวัญอันล้ำค่าสำหรับดวงใจดวงนี้ของเรา หากเหนื่อยนัก ก็จงหลับตาลง พักผ่อน กายา จิตใจเราเสียบ้าง จงปลดปล่อยดวงใจดวงนี้ ให้คลายทุกข์ กายคลายทุกข์ใจ สติที่รู้ชัดตลอดเวลานั้นเท่านั้น จะทำให้เราปล่อยวางสิ่งทั้งปวงได้ ปล่อยวางเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ในหัวใจของเรานั้นได้ เราจะปล่อยวางเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ในสมองได้ ก็ด้วยสติระลึกรู้เฉพาะหน้าเสมอ ระลึกรู้เท่าทันเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์เสมอ ระลึกรู้เท่าทันกิเลสตัณหาซาตานต่างๆนานาที่อุบัติเกิดขึ้นในสมองนั้นเสมอ ระลึกรู้เท่าทันเสมอ ระลึกรู้เฉพาะใบหน้านั้นเนื้อหนังกระดูกไว้เป็นหลักชัยในวันทั้งวัน จะทำให้เรา รู้เท่าทันเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ได้ดีนักแล ก็ด้วยสติระลึกรู้ไว้ ที่ใบหน้าเนื้อหนังกระดูกนั้นเรียกว่าระลึกรู้กายในวันทั้งวัน บุคคลใดภาคเพียรพยายามหมั่นขยันระลึกรู้ไว้ เฉพาะใบหน้าเนื้อหนังกระดูกท่ามกลาง ใบหน้าเนื้อหนังกระดูกพร้อมลมกระทบ ก็ได้ไม่พร้อมก็ได้ แต่ขอให้สติอยู่เฉพาะหน้าเนื้อหนังกระดูกนั้นให้ได้เป็นหลักในวันทั้งวัน จะทำให้เรารู้เท่าทันเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ ที่มันชอบอุบัติเกิดขึ้นในสมองนั้น และจะทำให้ปัญญาญาณเกิด ปล่อยวางเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ ในท่ามกลางสมองนั้นได้ จงดำรงสัมปชัญญะ รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเสมอ มีความเสมอต้นเสมอปลายอย่างนั้น อย่าได้หวาดหวั่นพรั่นพรึงอันใดเลย กับสิ่งต่างๆที่ยังมาไม่ถึง อย่าตระหนกตกใจอะไรไปเลย อย่ามัวที่จะไปเที่ยวบังคับบัญชา สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่วันยังค่ำสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ก็คือเป็นไปไม่ได้ มันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ทั้งสิ้น จงเป็นผู้เจริญธรรมปฏิบัติธรรมเท่านั้น และจิตใจของเราก็จะเบิกบาน หายห่วงหายกังวลใจได้ นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญมั่นหมายที่พวกเราจะต้องรู้จักรู้แจ้งของเราให้ได้ ไม่มีสิ่งใดที่จะอยู่กับเราอย่างเที่ยงแท้ถาวรไปได้หรอก สักวันหนึ่งอะ ดวงใจดวงจิตนี้ของเราก็ต้องลาจากโลกนี้ไป เราควรทำใจปล่อยวางไว้ล่วงหน้าเสีย อันนี้เป็นการดีที่สุด หากว่าชีวิตจิตวิญญาณนี้ของเรา หากขาดธรรมะสองประการคือสติสัมปชัญญะนั้นเสียแล้ว ปัญญาญาณมรรคผลนิพพานใดๆก็ไม่มีวันที่จะอุบัติเกิดขึ้น ในใจดวงนี้ของเราได้ ฉะนั้น เราอย่าได้มัวปล่อยตัวปล่อยใจ เราจะไปเอาอะไรล่ะกับสิ่งนู้นสิ่งนี้ สิ่งต่างๆที่ เนื่องด้วยตาหูจมูกลิ้นร่างกายนี่เหรอ แม้แต่ตาหูจมูกลิ้นกายนี้ก็ต้องแตกดับหมด ก็ต้องถูกความไม่เที่ยงครอบงำ ถูกความเป็นทุกข์ความแตกสลายครอบงำหมด มีแต่ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนทั้งนั้นน่ะ และเราจะต้องไป ปล่อยตัวปล่อยใจ ให้ไปอาลัยอาวรณ์คิดถึงยึดมั่น กับคนโน้นคนนี้ไปทำไมล่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเราปล่อยตัวปล่อยใจ ให้ไปผูกพันยึดมั่นกับคนโน้นคนนี้ มันก็มีแต่ความทุกข์ใจความทุกข์ตมในใจครอบงำดวงใจเท่านั้นแหละ พวกเราทั้งหลายควรที่จะ น้อมใจระลึกถึง พระธรรมนั้นปฏิบัติตามพระธรรมนั้นเท่านั้น แล้วเราก็จะอบอุ่นใจ ในฐานะที่เรารู้จัก ปฏิบัติตามพระธรรมนั้น ปฏิบัติไปตามศีลตามสติสมาธิปัญญาสติปัฏฐานสติสัมปชัญญะแนบรู้อยู่กับร่างกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันนั้นเสมอ ด้วยปฏิปทาเช่นนี้แหละ เราก็จะ หลุดพ้นไปจากความทุกข์ตมในใจของเรานั้นได้ เมื่อพวกเราเหนื่อยนัก ก็จงพักผ่อน กายาและจิตใจ จงหลับตาลงเสีย ทำความรู้สึกผ่อนคลาย พักผ่อนให้สบาย เมื่อหลับตาลง จงเป็นไปเพื่อรู้เท่าทันความคิดนั้น และเราก็จะพบกับ พุทธะในใจตนได้ จงหลับตาลง แล้วเข้าไปหาพุทธะในใจของเรานั้น หลับตาลง พักผ่อนกายาให้สบาย นั่งให้สบาย นอนให้สบาย แล้วเข้าไปพบกับ พุทธะนั้น พุทธะซึ่งปราศจากความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนั้น พุทธะซึ่ง ปราศจากความยึดมั่นถือมั่นในความคิดทั้งปวงนั้น พุทธะซึ่ง ปราศจากความคิดฝันทั้งปวงนั้น พวกเราจงประจักษ์แจ้งถึงมัน ในข้อนี้เราจะซาบซึ้งได้ เราก็ต้องอาศัยสติเฉพาะหน้า เฉพาะใบหน้านั้น เสมอ สติระลึกรู้ไว้เฉพาะใบหน้าเนื้อหนังกระดูกนั้นเสมอ แม้เราหลับตาลงก็ตาม หัดสติเจริญสติให้มาก หัดสติให้มาก หัดเจริญสติให้มาก หัดสติให้มากเจริญสติ ระลึกรู้ไว้ ที่ใบหน้าเนื้อหนังกระดูกของเรานั้นพร้อมลมกระทบปลายจมูก ในขณะเราหลับตา เราก็รับรู้ไว้ที่ใบหน้าเนื้อหนังกระดูกนั้นพร้อมลมกระทบ ปลายจมูกเลื่อยไปของเรา ถ้าหลับตาลงจงทำเช่นนั้น แต่ถ้าหากว่าเราไม่หลับตาในวันทั้งวันเคลื่อนไหว ยืนเดินนั่งนอนทั้งวันไปที่ไหนก็ตาม ไม่ต้องรับรู้พร้อมลมกระทบปลายจมูกก็ได้ รับรู้พร้อมลมกระทบปลายจมูกก็ได้ ไม่พร้อม กันก็ได้ แต่ขอให้สติระลึกรู้ไว้เฉพาะใบหน้าเนื้อหนังกระดูกนั้น ระลึกรู้ไว้เฉพาะใบหน้าเนื้อหนังกระดูกนั้นให้ต่อเนื่อง ในข้อนี้จะพูดถึงปฏิปทา ถ้าหากว่าเราลืมตาในวันทั้งวัน สติก็ระลึกรู้ไว้เฉพาะใบหน้าเนื้อหนังกระดูกนั้น และสัมปชัญญะ ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายก็คู่ขนานกันไปกับสตินั้น ทีนี้จะพูดถึงเรื่องการหลับตาลงเสียก่อน เมื่อเราหลับตาลง ก็จงดำรงสติ เฉพาะใบหน้าเนื้อหนังกระดูกนั้น ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเต็มเปี่ยม คู่ขนานกันไป และทำใจ วางเฉย ต่อสัญญาภาพ ความทรงจำต่างๆความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาภาพต่างๆนานาอุบัติขึ้นทุกเรื่องราวในอดีต จงทำใจวางเฉยเรื่อยไป จงละวางความคิดถึงอดีต ความคิดนั้น มันจะชอบคิดนึกปรุงแต่งไปตามภาพต่างๆในใจนั้น สติปัญญาเราต้องกำหนดรู้เท่าทัน และวางเฉยเรื่อยไปของเรา สติก็รู้อยู่ที่ใบหน้าของเรา ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม อยู่กับร่างกายคู่กันไป ผลสุดท้ายเราก็จะปล่อยวางได้ ปล่อยวางเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ในสมองได้ ปล่อยวางสัญญาอารมณ์ ปล่อยวางความคิดฝันต่างๆทั้งปวงในใจได้ ผลสุดท้ายใจเราก็สงบ เราก็จะได้พบกับ พุทธะในใจของเรา ไม่ว่าเราจะเหนื่อยกายเหนื่อยใจก็ตาม จงหลับตาลง จงกำหนดสติ หัดสติระลึกรู้เฉพาะหน้านั้น ทำความรู้เท่าทันความคิด ปล่อยวางความคิดเรื่อยไปของเรา สัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายนั่นแหละ จะเป็นตัวช่วยให้เราปล่อยวางความคิดทั้งปวงได้ แล้วใจของเราก็จะสงบเยือกเย็นใจ ใจดวงนั้นของเราก็จะเป็นพุทธะขึ้นมา เราก็จะประจักษ์แจ้งและรู้แจ้งกันได้ทุกๆคน สติสัมปชัญญะจำเป็นอย่างยิ่งตลอดกาลเวลาทุกเมื่อ ซึ่งเรา มุ่งหวังที่จะ บรรลุมรรคผลนิพพาน อย่าได้ไปเที่ยวยึดมั่นถือมั่น สิ่งนั้นสิ่งนี้ เพราะสิ่งนั้นสิ่งนี้มันก็ไม่ใช่พุทธะของเรา มันไม่ใช่พุทธะในใจของเรา เราจะพบกับพุทธะในใจของเราได้ สิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เป็นตัวร่างกายเป็นตัวความคิดนึกปรุงแต่ง หรือสิ่งต่างๆในโลก ก็รวมอยู่ในความหมายของคำว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ ร่างกายก็เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราจะไปยึดมั่นถือมั่นกับมันไปทำไม มันจะแปรปรวนเกิดดับไปก็ช่างมัน มันจะล้มหายตายจากโลกนี้ไปก็ช่างมัน ร่างกายนี้ เพราะร่างกายนี้มันไม่ใช่จิตใจเรา มันไม่ใช่พุทธะดั้งเดิมแท้ของเรา มันไม่ใช่จิตดั้งเดิมโฉมหน้าที่แท้จริงของเรา ธรรมชาติดั้งเดิม จิตดั้งเดิมโฉมหน้าที่แท้จริงของเรานั้น เป็นสิ่งที่ไม่ใช่รูปร่างกายเนื้อหนังร่างกระดูกอันนี้ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ความคิดนึกปรุงแต่งฝันอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นความคิดปรุงแต่งฝันฝ่ายดีฝ่ายชั่วทั้งหมด ธรรมชาติดั้งเดิมแท้ของเราโฉมหน้าที่แท้จริงของเรานั้น มันก็ไม่ใช่ความคิดฝันทั้งปวงนั้น ไม่ใช่ความคิดฝันทั้งปวงนั้น ทั้งสิ้น แต่เราก็ต้องอาศัยสติ เฉพาะหน้านั้นเสมอ อาศัยสัมปชัญญะ ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายนั้น ต้องรู้จักบำเพ็ญคู่ขนานกันไป พวกเราทั้งหลาย ถึงจะประจักษ์แจ้ง ถึงพุทธสภาวะดั้งเดิมแท้ของเราได้ สิ่งนั้นสิ่งนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา แต่ใจเราก็ไปภาวะพะวงกังวลว่าเป็นเราเป็นของเรา ร่างกายไม่ว่าจะเป็นภพไหนชาติไหนก็แล้วแต่ ที่จิตใจเรา ได้ไปอาศัยอยู่ใน ทุกภพทุกชาตินับภพนับชาติไม่ถ้วนนั้น หรือร่างกายในภพนี้ชาตินี้ก็ตาม จิตใจเรามาอาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้นน่ะ ร่างกายทั้งปวงในอดีตที่ผ่านมานั้น หรือร่างกายในปัจจุบันนี้ก็ตาม มันก็ไม่ใช่จิตใจของเรา ตลอดกระทั่งความคิดนึก ก็เป็นเงา เงาจิต มันไม่ใช่จิต มันเป็นเงาจิตอ่ะ ไม่ใช่จิตจริงแท้ของเรา แต่เราก็ยึดมั่นถือมั่นว่าความคิดนั้นเป็นจิตใจเรา แต่ความคิดอ่ะมันแปรปรวนเกิดดับไปตลอดมันเป็นไตรลักษณ์ พระธรรมก็บอกว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน พระธรรมคำสอนน่ะบอกว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน แต่เราก็ยังยึดถือเอามันเป็นสรณะ กุ้มอกกุ้มใจ เป็นทุกข์ เป็นทุกข์ไปกับความคิดฝันเหล่านั้น เป็นทุกข์ใจไปกับความคิดนึกปรุงแต่งถึงสิ่งต่างๆทั้งปวงในโลก หากเรารู้จักทำจิตใจให้เป็นอิสระจากความคิดปรุงแต่งถึงสิ่งต่างๆในโลกได้ ใจของเราก็จะเป็นอิสระจากสิ่งต่างๆทั้งปวงในโลกได้อยู่ในตัวเสร็จเรียบร้อย เพราะฉะนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้ ร่างกายนี้เป็นต้น ก็อยู่ในความหมายของคำว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ ร่างกายนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่ง ซึ่งมีความเกิดในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในท่ามกลาง มีความแตกดับแตกตาย สลายไปในที่สุด ไม่ใช่เรา อย่ามาหลงว่าเป็นเรา นี่แหละสักกายทิฏฐิ พระโสดาบันบุคคลจะละสักกายทิฏฐิได้ละความเห็นผิดว่ากายนี้เป็นเราได้ ละความเห็นผิดว่าความคิดนี้เป็นเราได้ และก็รู้แจ้งประจักษ์ ถึงจิตดั้งเดิมแท้แห่งตนด้วยนะ พระโสดาบันจะรู้แจ้ง ครบทั้งหมดไม่ว่าจะรู้แจ้งกายรู้แจ้งความคิด รู้แจ้งจิตดั้งเดิมแท้แห่งตนก็รู้แจ้งไปหมด แล้วก็ไม่สำคัญมั่นหมายว่าร่างกายนี้เป็นเราความคิดเป็นเรา เพราะว่าได้ค้นพบเจอกับธรรมชาติดั้งเดิมแท้แห่งตนบ้างแล้วนั่นเองพระโสดาบัน พระโสดาบันนั้นจะรู้จักธรรมชาติจิตดั้งเดิมแท้แห่งตนบ้างแล้วจะรู้จักธรรมชาติดั้งเดิมโฉมหน้าที่แท้จริงแห่งตน ซึ่งไม่ใช่ร่างกายและความคิดนั้น จะรู้จัก จิตดั้งเดิมโฉมหน้าที่แท้แห่งตน แบบชัดเจน แบบหายสงสัย ไม่สงสัยเลยความคิดเนี่ยไม่ใช่เราจริงๆธรรมชาติดั้งเดิมโฉมหน้าที่แท้จริงของเรานั้น ไม่ใช่ความคิดนึกอย่างสิ้นเชิงจริงๆรู้แจ้งชัดประจักษ์เข้าไปชัดเจน แล้วก็ละความเห็นผิดว่ากายเป็นเราความคิดเป็นเราได้ เมื่อเป็นดังนั้น คนนั้นก็ข้ามโคตรปุถุชนเป็นอริยบุคคลชั้นต้นได้ ก็จะเข้าถึงภูมิธรรมะระดับพระโสดาบันเป็นต้นไปได้ นี่แหละ เราจะต้องคำนึงถึง แล้วก็พยายามที่จะปฏิบัติ ให้มันถูกต้องตรงหลักศีล ตรงหลักสติปัฏฐานทั้งสี่สติสัมปชัญญะนั้น คนเราก็ มีแต่บ้ากันทั้งนั้นนะเต็มโลก บ้าในเรื่องกิเลสตัณหาราคะโทสะโมหะ บ้าในเรื่องกิเลสตัณหาราคะเป็นต้น นั่นเรียกว่าบ้าเบื้องต่ำคนเราอะบ้ากันทั้งนั้น ว่าแต่ว่าจะบ้าเบื้องสูงหรือบ้าเบื้องต่ำล่ะ อย่างพวกเราผู้ปฏิบัติธรรม ก็ฝึกหัดตน ให้เป็นผู้บ้าเบื้องสูงคือบ้าการบำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรม บ้าที่จะบรรลุธรรมมรรคผลนิพพานนั่น เป็นจุดหมายปลายทางของเรา คนเราบ้าเรื่องต่ำบ้าเรื่องกิเลสตัณหาราคะมัวเมากับมันมาก มันก็ตายกันเท่านั้นแหละ อันนั้นเรียกว่าบ้าเบื้องต่ำ บ้าเบื้องต่ำก็ไปพระนิพพานไม่ได้ เพราะฉะนั้น การประพฤติปฏิบัติต้องให้มันตรงศีล ตรงสติปัฏฐาน ตรงสมาธิปัญญาตรงต่อสติสัมปชัญญะ ตรงต่อการปล่อยวางของเรา ฉะนั้น ปัจจุบันสติเฉพาะหน้าเสมอ สัมปชัญญะ รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเสมอ จงมีความใส่ใจเช่นนั้น ตั้งใจกำหนดภาวนาของเรา ต่อจากนี้ก็ให้ตั้งใจภาวนา อยู่ในสภาวะความสงบเงียบงันต่อไป ตั้งใจกำหนด สติภาวนาสัมปชัญญะภาวนาอยู่อย่างนั้น หลับตาลง แล้วกำหนดจิตใจ สติชัดเจน สัมปชัญญะชัดเจน และการกำหนดรู้ปล่อยวาง ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆทั้งปวง เราก็มีเสมอ โดยปฏิปทาเช่นนั้นแหละ จิตใจเราจะคลาย ความทุกข์ความโศกในหัวใจนั้นได้ หรือไม่ก็ ถ้าหากว่าเกิดความทุกข์กายอย่างเดียว เกิดความเหนื่อยล้าทางกายอย่างเดียวก็จะระงับได้ เพราะเมื่อเราดำรงสติสัมปชัญญะให้มั่นคงได้ใจเราจะเป็นสมาธิ ไม่ว่าจะเกิดความทุกข์กายความทุกข์ใจก็แล้วแต่เถอะ ไม่ว่าเราจะเกิดความเหนื่อยกายเหนื่อยใจทั้งหมด ก็จะคลายได้หมด ดับได้หมด เรียกว่าดับทุกข์ด้วยธรรมะด้วยธรรมโอสถ ฉะนั้นจงซาบซึ้ง ถึงสภาวะสติเฉพาะหน้านั้น ซาบซึ้งถึงความเพียรพยายามชอบ ซาบซึ้งถึง สัมปชัญญะ ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายตลอดเวลานั้น จงเป็นผู้ใส่ใจกำหนดภาวนาของเราให้มีความต่อเนื่องกันไป ต่อจากนี้ไปก็ท่านก็จะหยุดเทศขอให้ตั้งใจกำหนดภาวนาของเรา ให้มีความต่อเนื่องกันไป ตั้งใจไป ขอให้ทบทวน ปฏิบัติกำหนดภาวนาของเรา ตั้งใจ